ล้อแขวนแล้วครับคราวนี้เสี่ยบุ้งเหยียบดิบล็อกไปแล้วครับ <laughs> ล้อลอยครับผม แล้วเสี่ยบุ้งมาใช้ สเด็ดแล้วครับผม <laughs> เอาครับมาดูครับ โอ้ยผานมันค้ำครับผม <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นล้อปกติครับ ผานทำรุ่นมันของทางร้านนะครับ เอามายกร่องมันครับผมเป็นร่องคู่เลยครับ ยกได้ทีละสองร่องครับ ดูกันต่อกับผานทำรุ่นมันเอามายกร่องมันครับผมยกร่องคู่เลยครับ ครับ ทีมงานเสียบุ้งครับผม ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ ทำรุ่นมันใส่ล้อสูง แล้วก็ยกร่องมันครับผม สลักนี่ใส่สลัก ตัวล่างสุดเลยครับ ยกหางก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าใส่ล้อปกติครับ ฝุ่นครับ นี่ครับร่องประมาณนี้ครับ ประมาณครึ่งหัวเข่าครับ ทีละสองร่องครับผม ผานทำรุ่นมันเอามายกร่องมันครับทีมงานเสียปุ้งครับผม